จริงๆก็มีหลาย concert นะคะในกรุงเทพที่เรียกว่าศิลปินเขาก็รวมใจกันที่จะสู้ภัยน้ำท่วมแล้วก็นำเงินบริจาคเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในตอนนี้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราจะพาไปชมที่พัทยากันบ้างจังหวัดชลบุรีนะคะคุณออนซินีคะที่นั่นก็เป็น
ครับ
concert อีกหนึ่ง concert เหมือนกันที่เรียกว่าทำบุญนะคะให้กับผู้ประสบภัย แต่ความพิเศษก็จะมีบ้างนะคะในเรื่องของการนำเครื่องดนตรีที่เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานี่เองนะคะมาเรียกว่ามาประกอบเป็นเสียงดนตรีค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่านั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่ศิลปินนั้นนำมาสร้างความบันเทิงให้กับผู้ประสบภัยค่ะ ซึ่ง concert ครั้งนี้นะคะ ก็เกิดจากการรวมตัวของศิลปินหลายท่านเลยทีเดียวค่ะ เพื่อที่จะมาสร้างความบันเทิงก็ให้ความผ่อนคลายกับผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งค่ะ ที่เปลี่ยนจากการเป็นผู้รับมาเป็นผู้ให้บ้างค่ะ ในช่วงนี้นะคะจะมีการจัด concert เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งการใช้ดนตรีนั้นไม่เพียงที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการระดมทุนบริจาคเท่านั้นค่ะ แต่ว่าดนตรีก็ยังช่วยสร้างความผ่อนคลาย ให้รู้สึกสบายใจขึ้น แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามค่ะ
บทเพลงจังหวะสนุกสนานจากเครื่องดนตรีพิเศษ เก้าอี้ ถังน้ำ หม้อและไม้ไผ่ บรรเลงโดยวงน้ำอัดลมเพอร์คัชชั่น จากโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เขตจอมทอง สร้างความคึกคักให้กับผู้ชมใน concert ศิลปินรวมใจช่วยภัยน้ำท่วม ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่รองรับผู้ประสบภัย การเล่นดนตรีช่วยให้เยาวชนกลุ่มนี้ได้คลายกังวลไปได้บ้างจากปัญหาน้ำท่วม เช่นเดียวกับศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้อีกหลายคน ที่แม้จะมาทำหน้าที่มอบความบันเทิง แต่ก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัย
ตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังประสบปัญหานะครับ
ยาสีเองนะคะก็ เดิมทีก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะรวบรวมนะคะสิ่งของบริจาคจากหลากหลายท่านที่อยู่ในเมืองพัทยาส่งตรงให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันขออนุญาตเรียนเชิญท่านเภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดีผู้ทรงคุณวุฒิสสสให้เกียรติขึ้นกล่าวบนเวทีและขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดนัยคุณชัยผู้จัดการแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสให้เกียรติบนเวทีด้วยเช่นเดียวกันค่ะเรียนเชิญค่ะ
คือเราก็ต้องช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันครับใครที่ยังพอ ช่วยเหลือได้คือ แบ่ง สละเวลามาช่วยเหลือคนอื่นที่เดือดร้อนกว่าตนเองเรา สามารถช่วย ทุกคนได้ โดยเรามีกำลังแค่ไหนเราก็ ใส่ไปให้เต็มเท่านั้นครับ อย่าไป คิดว่า ตัวใครตัวมันครับเราประเทศไทยด้วยกันครับ เราต้องช่วยเหลือกันครับ
ทุกคนก็โดนกันหมดนะคะเราคิดอย่างนี้นะคะวิกฤตครั้งนี้มันไม่มีใครที่จะรอดพ้นได้เลยนะคะแต่ว่า เมื่อเราเป็นศิลปินเนี่ยเราเป็นศิลปินเราก็ต้องคืออยู่เฉยๆอ่ะมันคงน่าเกลียดมั้งคะคนอื่นก็ทำนู่นทำนี่แล้วเราแบบว่าอุ๊ย ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวเกินไปนะคะก็ทำอะไรได้ก็มาช่วยค่ะทุกๆคนถ้าลุกขึ้นมาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยคิดว่าบ้านเมืองเราจะดีขึ้นอีกเยอะนะคะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามัคคีรักใคร่กันนะคะจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันก็รู้จักกัน ค่ะได้ได้ได้แบบรับรู้ข่าวสารด้วยกันได้ได้เห็นอกเห็นใจกัน
บทเพลงให้กำลังใจหวังให้ผ่อนคลายและสู้กับวิกฤตด้วยความหวัง คือความตั้งใจของศิลปินที่มาร่วมงานนี้ต้องการสื่อสารกับผู้ชมและตนเอง หลายงาน concert ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ไม่เพียงได้ตอบแทนสังคม แต่ยังแทนใจศิลปินที่เคยได้รับจากแฟนเพลง